ใครที่กำลังมองหาร้านรับเติม game pass ราคาถูกต้องร้านนี้เลย Lemon Shop มาพร้อมกับ rate ที่สุดจะเปรี้ยวจี๊ด ทางร้านก็จะมีบริการรับกด game pass ใน map ต่างๆ กับราคาที่โคตรจะถูก กดเพชร All Star และยังมีบริการใน map Blox Fruits กันอีกมากมาย ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลย อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
Legend Shop บริการทางร้านก็จะมีบริการขายไก่ตัน บริการกดผลปีศาจถาวร แล้วก็มีบริการกด game pass ใน map Blox Fruits อีกด้วย มีทั้งระบบเพจแล้วก็ระบบเว็บไซต์เลยนะครับ สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย TrustShop ทางร้านก็จะมีบริการรับฟาร์ม map ต่างๆราวๆ10 map เช่น Blox Fruits และ ShindoLife บริการกดเพชร map All Star กดผลปีศาจใน map Blox Fruits แล้วก็ยังมีบริการกด game pass ใน map Blox Fruits แล้วก็ map ShindoLife กันอีกด้วย สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย Hello guys what's up dude โอเคฮะ ผมก็ต้องขอกล่าวสวัสดีเหล่านินจา เฮ้ย ไม่ใช่สิ จะต้องกล่าวสวัสดีเหล่านักล่าอสูรทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับก็กลับมาพบกับผม TONMAISTUDIO กันอีกเช่นเคยนะครับ และในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนนะครับมาดูรีวิวปราณไฟกันนะครับ ทุกคนปราณไฟนี้มันก็ได้อัปเดตมาในชินโดนะครับในปราณไฟก็จะเป็นปราณที่ rare ที่สุดเลยนะครับ โอกาสออกอยู่ที่1/10เลยนะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันนะว่ามันจะโหดเท่าความ rare ของมันหรือเปล่านะ อันนี้เราก็ต้องมาดูกันนะครับ มันก็จะมี4 skill นะทุกคน เท่าที่จำได้นะครับ skill แรกจะปลดอยู่ที่300 skill ที่2สักประมาณอยู่ที่700หรือเปล่าครับ หรือว่าอาจจะเป็นสัก500หรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจอะแต่ที่รู้ๆนะครับ skill สุดท้ายปลดล็อกที่เลเวล 1,700 เลยนะทุกคน คือแบบว่าฟาร์มกันตาเหลือกเลยนะ คือแบบกว่าจะได้ปานมารีวิวให้ทุกคนเนาะ คือแบบว่าฟาร์มกันแบบตาเหลือกเลยฟาร์มไม่ไหวจริงๆนะครับ วันหนึ่งได้แค่ปานเดียว คือมันไม่ไหวจริงๆนะทุกคน มันต้องตีมือเท่านั้นนะต้องแบบว่าหาทรายเหล็กไปตี หาซูซาโนโอไปตีท่อนไม้อย่างนี้นะทุกคน คือมันไม่สามารถแบบว่าไปรับ quest แล้วเวลมันจะขึ้นนะครับ มันขึ้นจริงแต่เราต้องตีเองนะทุกคน <laughs> นี่โอเคฮะ ก็คือตอนนี้เวลมันก็ยังไม่ตันเลยนะ เราก็ไม่รู้นะว่ามันจะตันเท่าไหร่นะทุกคน นี้เราก็มารู้จักกันที่ skill แรกกันเลยดีกว่านะครับ skill แรกจะชื่อ Scorching Die นะครับ ใช้จักระอยู่ที่ 15,000 แล้วก็ cooldown 15 วิ skill ที่2นะครับจะชื่อ Heat Wave Breaker ใช้จักระอยู่ที่ 20,000 แล้วก็ cooldown 18 วิมาต่อกันที่ skill ที่3 skill ที่ 3 จะมีชื่อว่า Flame Algination นะครับถ้าผมอ่านไม่ผิดนะทุกคน ใช้จักระอยู่ที่ 30,000 แล้วก็ cooldown 25 วินะครับ skill ที่4 skill สุดท้ายครับ จะมีชื่อว่า Dragon Blade Dance นะ ใช้จักระอยู่ที่ 25,000 แล้วก็ cooldown 30 วินะฮะโอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่กันในช่วงของการรีวิวนะทุกคนเป็นไงดูผม cos เป็นเรนโงคุเลยนะคือแบบมันได้แค่นี้จริงๆนะทุกคนคือตอนแรกอะผมจะใส่เป็นผ้าคลุมไฟนะที่มันเป็นผ้าคลุมของโฮคังเงะแต่ว่ามันมีหมวกด้วยไงมันก็เลยแบบว่าทำแม่งอะเอาอันนี้ละกันนี่มันก็ได้แบบว่าได้ประมาณนี้นะทุกคนไม่ได้เยอะกว่านี้แล้วล่ะ <laughs> คืออันนี้แบบว่าสุดๆแล้วนะครับเหมือนสุดๆแล้วนี่ทุกคนดูท่าการเป็นไงโอ้โหฟานไฟโคตรเท่เดี๋ยวดูทุกคนดูนี่เป็นเหมือนมังกรวิ่งตามดาบเลยนะโอ้โหเท่จริงอ่ะเฮ้ยโคตรเท่เลยอ่ะเนี่ยแล้วยิ่งตอนกลางคืนนะครับโคตรสวยเลยทุกคนดูดิอ่าฮะโคตรสวยดูตอนตีนะครับปานไฟตอนตีก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะนี่ทุกคนดูมีคนใช้ปานไฟด้วยนะทุกคนอีกหนึ่งอย่างนะครับก็คือว่าที่ทุกคนแบบมีปานไฟแล้วมันเป็นปานอย่างอื่นนะก็คือมันเป็นบั๊กนะทุกคนอันนี้ไม่ต้องแปลกใจนะครับย้ำนะครับว่ามันเป็นบั๊กนะโอเคทุกคนเสียเวลากันมาเยอะแล้วนะครับเราก็มาดูกันที่ skill แรกกันเลยดีกว่านะ skill แรกนะครับหน้าตาจะเป็นยังไงกดไปเลยนี่ก็เป็นการชาร์จแล้วก็พุ่งใส่ศัตรูนะทุกคนเฮ้ยดูดิ เฮ้ยติดเผาไหม้ด้วยทุกคนติดเผาไหม้ด้วยอ่ะแล้วก็มันจะเป็นการชาร์จแล้วก็พุ่งใส่ศัตรูนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองดูในระยะไกลๆกันบ้างนะว่าจะพุ่งถึงไหมระยะนี้ มาแล้วนะครับ skill cooldown เสร็จเรียบร้อยกด R ไปเลยครับพุ่งไปนี่ทุกคนดูครับ ตอนจบ skill นะครับมันก็จะเป็นการหมุนตัวนะทุกคนมันก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะทุกคนปานไฟอ่ะจริงๆแล้วอ่ะ มาดูกันที่ skill ที่2กันบ้างดีกว่านะ skill ที่2กดไปเลยนี่ก็จะเป็นการชาร์จปึ๊บ อะไรครับเนี่ย <laughs> อะไรครับเนี่ยเฮ้ย skill ที่2มีแค่นี้จริงหรอมันก็จะเป็นการฟันเป็นวงไฟอ่ะทุกคนเขาเรียกว่าอะไรดีอ่ะ เป็นวงล้อไฟแล้วกันนะครับคือมันฟันเป็นวงล้อไฟแล้วมันก็ นิ่งๆเฉยๆแบบผมบอกไม่ถูกอ่ะทุกคนดูใหม่แล้วกันนะนี่ทุกคนดูชาร์จแล้วก็ฟันเป็นวงล้อไฟ <laughs> แค่เนี้ยเฮ้ยว่าแค่นี้จริงหรอเฮ้ย <laughs> เกินดู skill 3กันบ้างดีกว่านะทุกคน skill 3นะครับ skill 3จะเป็นยังไงกดไปเลยนะครับชาร์จแล้วก็ยังไงครับอ้าวฟันทีนึงแล้วก็พุ่งเฮ้ยทุกคนเฮ้ย skill 3โหดนะ มันจะเป็นการชาร์จใช่ไหมแล้วมันก็ฟันทีนึงแล้วก็พุ่งไปหาศัตรูนะครับมันจะไปอยู่ข้างหลังศัตรูแล้วมันก็จะมีลูกบอลนะย้อนกลับมายิงใส่ศัตรูนะทุกคนเดี๋ยวมาดูกันใหม่นะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมก็จะใช้ skill 4ให้ทุกคนดูนะว่า skill 4เป็นยังไงอันนี้เป็น ulti เลยนะทุกคน ulti เดี๋ยวผมจะกดไปเลยนะครับกด ulti ไปเลยฟึบชาร์จแล้วยังไงเฮ้ยวิ่งขึ้นฟ้าเฮ้ยทุกคนมังกรไฟเฮ้ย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  มังกรไฟเฮ้ยอย่างเท่ เดี๋ยวผมจะลองบินใส่คนดูใหม่แล้วกันนะทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวมาดูกันที่ skill แรกกันอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะ skill แรกนะจะเป็นยังไงก็จะเป็นการชาร์จแล้วก็พุ่งเข้าไปฟันใส่ศัตรูแล้วมันก็จะตอนจบ skill อ่ะมันจะเป็นการหมุนตัวนะครับ แล้วก็ skill ที่2 skill ที่2จะเป็นนี่วงล้อไฟก็จะง่อยๆหน่อยนะทุกคน <laughs> คือแบบว่าเอาแบบว่าจากใจผมเลยนะ คือมันกากอะทุกคน มัน rare จริงแต่มันกากอะมันเล่นได้แค่ไม่กี่ skill อะยิ่ง skill 2มันยิ่งแบบ อาการหนักอะทุกคน <laughs> โอเคครับมาดู skill ที่3กันอีกรอบหนึ่งดีกว่านะ skill ที่3นะครับชาร์จแล้วก็ยังไงฟันทีนึงแล้วก็พุ่งไปนี่ทุกคนวิ damage เอาเรื่องอยู่ damage เอาเรื่องอยู่ติดเผาไหม้ด้วยนะทุกคนดูดิติดเผาไหม้ด้วย แล้วก็ skill สุดท้ายนะครับมันจะเป็นมังกรเดี๋ยวผมจะบินขึ้นไปบนท้องฟ้าแล้วก็ ก้มหน้าใส่ศัตรูนะทุกคนบินขึ้นไปบนท้องฟ้านะปึ๊บแล้วก็ก้มหน้าลงมาตูมนี่เป็นไงเฮ้ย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 ทั้งเท่ทั้งสวยแต่ว่านะทุกคนผมคิดว่าส่วนตัวแล้วอะ skill มัน cooldown นานเกินไปนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือว่า skill มันไม่ได้ว้าวขนาดนั้นนะทุกคนมันแบบเอาไว้ประดับเอาแบบไว้ต่อ combo เล็กๆน้อยๆก็ได้อยู่นะนี่ดูทุกคน ถ้า combo เหรอ combo ผมไม่ค่อยเก่งอะทุกคนทุกคนมี combo อะไรก็อย่าลืมมาแนะนำผมด้วยนะ นี่แล้วดูตอนตีธรรมดานะครับตีธรรมดาไป ผมชอบ skill ที่3สุดแล้วทุกคนมันจะฟันทีหนึ่งแล้วก็พุ่งไปนี่มันจะมีลูกบอลออกมายิงอะคือแบบ มันเท่อะ skill 3มันเท่มากเลยแล้วก็ skill ที่4มันก็เท่นะแต่ว่ามันควบคุมยากไปนิดนึงอะทุกคนนี่ดูครับฟันทีนึงพุ่งเข้าไปเป็นมังกรไฟย้อนกลับมาไม่ โคตรเท่เลยครับ โอเคครับทุกคนต่อมานะครับผมก็จะมาลองใช้ skill ปราณที่มีอยู่ทั้ง4 skill ลอง combo กันเองดูนะครับว่าเราจะสามารถเรียง skill กันยังไงกันได้บ้างนะครับก็คือว่าน้องทีมงานผมมาแนะนำมาว่าให้เปิด skill Y ก่อนนะครับ skill ที่3แล้วก็ตามด้วย skill ulti skill ที่4แล้วก็ skill 1กับ skill 2ก็แล้วแต่ทุกคนเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันนะว่ามันได้ผลดีหรือเปล่านะทุกคนเราก็เปิด skill ที่3ไปเลยนะครับพุ่งไปปึ้มแล้วก็แล้วก็ ulti ใส่เลยครับจังหวะเนี้ย ulti ใส่ตุ้มแล้วก็ผมจะใส่กรงล้อไฟนะแล้วก็ตามด้วย skill ที่ skill แรกนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะทุกคนคือจริงๆแล้วอ่ะมันไม่สามารถ combo ด้วยตัวเองได้นะครับเราจะต้องใช้อย่างอื่นมาผสมด้วยนะทุกคนอันนี้ผมก็แค่มาลองเล่นๆนะครับโอเคครับทุกคนรีวิวปราณไฟของเรนโงคุก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะทุกคนคือว่ามันก็อาจจะมี skill บาง skill ที่โหดแล้วก็อาจจะมีบาง skill ที่มันแอบง่อยๆนะครับมันก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับ